นี่เราสองคนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันแน่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะเรายังไม่ได้ร้องเพลงเลยเราขึ้นมานานมาก
ใช่ เราขึ้นมาบรรยายอะไรก็ไม่รู้นะครับชวนพวกนอนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนนั้นต้องให้ความใส่ใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในยุคปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องฮะถูกต้องเฮ้ยนี่ขอ
อย่าละเลยอย่าละเลย
ค่ะ
ผมขอชมเด็กมหาสารคามก่อน
ครับผม
ไปพูดมหาลัยไหนไม่ค่อยมีใครฟังนะแต่มหาลัยนี้ฟังอ่ะ
ค่ะ ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากๆนะครับ
นะฮะสุดยอดมากเลยนะฮะ
นอกจากจะตั้งใจฟังแล้วเนี่ยยังน่ารักมากๆด้วยนะฮะเพราะว่าดูจากด้านหน้าเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เป็นไง
คนหน้าตาดีเยอะมากครับ
ฮะ
สงสัยใส่แว่นอยู่นะครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น
เอ้า ยังไงต่อดีครับ
แต่ว่ายังไม่ให้ไปไหนค่ะยังไม่ให้ลงไปจากเวทีนี้
ฮะ
อ้าวทำไมอะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติด
อ๋ออันนี้ประเด็นหลัก
มีน้องๆที่เขามาร่วมตอบคำถามได้ถูกต้อง
ครับ
เขาบอกว่าไม่ยอมรับของรางวัลเองเขาอยากรับของรางวัลจากทั้งตุ้ยแล้วก็ต้อนนะ
อ๋อ
อยากรับจากมือเลย
จากมือเลยได้
ได้ครับ จัดไปจัดไปนะฮะ
ได้ได้มา
จะให้ได้ไหมคะ
เอาสิครับ
ให้เสื้อที่ใส่อยู่
จะบ้าหรือไงครับ คุณขออะไรครับเนี่ย
จะดีเหรอจะดีเหรอ
ให้กางเกงด้วย
ฮะ
รองเท้า
ก็เดี๋ยว
นี่
เสื้อกางเกงธรรมดาไปเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยถอดจีสติงให้เลย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
วันนี้ความลับเปิดเผย
ไม่เลิกใส่นานแล้ว
ว่าตุ้ยชอบใส่จีน
อ่ะเหรอเลิกใส่แล้วเหรอ
พี่เลิกใส่นานแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
เออแซว
ไม่มีนะไม่มีนะ
เอาล่ะนะคะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวทั้งสองท่านนี้จะมอบของรางวัลนะคะให้สำหรับผู้ที่มาตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ
ได้เลยครับ
อะไรอ่ะ แจกขนม
ค่ะ เป็นของรางวัลค่ะจากผู้สนับสนุนด้านหน้า
อ๋อแจกขนมเป็นเด็กๆไปได้มา
ค่ะมาเลยตุ้ยขอชิมก่อน
ไม่ใช่ไหนฮะไหนฮะคนไหนได้รับฮะ นี่
เอาล่ะจะสลับกันมอบแล้วกันเนาะ
ได้ฮะทั้งหมดกี่รางวัลฮะ8นะฮะ
ก็สลับกันแล้วกันเนาะตุ้ยก่อนตุ้ยก่อน
มาฮะชุดใหญ่ชุดใหญ่ฮะ
อย่าลืมถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายรูปให้หน่อยนี่เป็นไงเป็นไงมีความเตรียมความพร้อม โอ้ เอาให้ต้นด้วยเฮ้ยต้นแกต้องเป็นคนมอบ
โอ้ขอบคุณครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เออ เอาดิเอาดิ
เอาเลย
เอาดิ
ตัวด้วย
เอาแล้วเว้ย
กล้องนี้ใช่ไหมครับ
เอาแล้วเว้ย
ยินดีด้วยนะคะ
เออ โอ้โห
ขอบคุณครับผม
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนครับ
อ่ะ
มา
มาเลยค่ะคนที่สองค่ะ
ไอ้เสื้อเขียวนี่รับกับแกแน่เลยต้น
คนนี้ครับคนนี้ไม่แพ้กันพี่โซโล่
รับจากใครคะ
ร้านของตก
ครับเชิญครับเชิญครับตุ้ย
อะไรนะโอ้
แต่ว่าเซตฉากด้านหน้างานนิดนึง
ไป เน่โอ้ย
ขอเสียงปรบมือหยิบกล้องเลยนะ
รับไปแล้วค่ะยินดีด้วยคนต่อมาเลยค่ะ
โอ้มีตัวหน้ามาด้วยโอเคครับขอบคุณครับ
คนต่อมาเลยค่ะ
เรามาครับต้น
ต้นทำหน้าที่อีกแล้วนะคะ
โอเค แหมโชคดีนะเจอผู้หญิงเลยนะ
สวัสดีครับเชิญครับเซตฉากด้านหน้านะฮะ ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอให้มีความสุขมากๆอายุวันนะสุขภละนะครับผม
มีให้พรด้วยนะคะ
อวยพรเป็นพระเลย มาครับโอ้ยคนนี้ไม่กลัวคนนี้
นี่พี่ตุ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ เอ๊บ แล้วนี่มันกล้องของเราหรือเปล่าเนี่ยฮะใช่เหรอโอเคโอเคครับผมครับ
หมดยังครับ
อ่ะ ต่อเลยค่ะ
ยังเหลืออยู่ไหมครับ
มีอีกค่ะ คำถามเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดตอบได้ถูกต้องหมดเลย
น้องเขาเรียกพี่ด้วยเว้ย
น้องทำหน้าทำตาละห้อยมากเลยนะคะ
อารมณ์นี้ เอาเลยเอาเลยครับได้ครับไปไปไป
น้องที่รับรางวัลมีการส่งซิกมาด้วยนะคะบอกอยากให้ตุ้ยเดินไปหา
โอเคครับ
เขาบอกพี่ตุ้ยขอหอมแก้มทีได้ไหมครับ
ไม่ยังไม่ได้พูดเลยป้า
อ่ะ
ครับผม
รับกันไปเลย
แต่งตัวโคตรเรียบร้อยนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากตัวอย่างที่ดีมาก พี่ชอบเด็กไทยแต่งตัวเรียบร้อย
เขาบอกว่าจะไปเล่นการเมือง
เฮ้ยแกขึ้นไป
ไปเลยค่ะ
พี่ว่าคนเมื่อกี้โตมาไม่พ้นนักการเมืองเชื่อเลย
ยินดีด้วยอีกสองคนสุดท้ายค่ะ
มาครับมาครับโอ้ยเอ้ย
กรี๊ดกันใหญ่ เอาละคนสุดท้ายค่ะ
เย้ครับ
พี่ตุ้ยคนสุดท้ายเรามอบด้วยกันแล้วกันนะดูว่าเป็นคนสุดท้าย
แตะ ไม่ได้ตรวจน้ำ
เย้
เย้ ขอเสียงตบมือให้เพื่อนๆด้วย
ยินดีด้วยนะคะกับทั้ง 8 คนค่ะ
ขอเสียงให้เพื่อนๆทุกคนเลย
ข้างล่างอิจฉาใหญ่เลยนะคะแต่ว่าจะได้มากกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะกับ Meet and Greet แล้วก็คอนเสิร์ตของตุ้ยแล้วก็ต้อลบนเวทีอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับหวังว่า
ตอนนี้นะใช้แรงไปเยอะละ ไปถนอมแรงด้านหลังดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเจอกันเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันก่อน
ถูกต้อง
เรามีอะไรต้องคุยกัน
ไปเคลียร์กันเรื่องจีสติงให้จบกันก่อน
เราไปคุยเรื่องจีตีก่อน
เก็บเสียงเก็บเสียงเอาไว้นะครับ
นะ ขอบคุณตุ้ยแล้วก็ต้อลค่ะ โอ้โหนะคะ เป็นไงล่ะหลายคนอิจฉาเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเข้ามาใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะยินดีด้วยกับทุกคนนะคะ